Hello สวัสดีครับพบกับรายการเกมของแก้ว GKG Gamer นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแบบ TaleRunner ของคุณแซนหรือ คุณอานนท์เพื่อนของผมเองนะครับมันสร้างแบบมาให้ คนเล่นใน เว็บ ของพีเทเกิลนะครับ เป็น V2 นะครับ ก็จะมีฟู้ด ของมันก็จะมี เนื้อมาให้ แล้วก็จะมีฟาร์ม มันสร้างมาทำอะไรไม่รู้ นะครับ เดี๋ยว ว่ามันเมาส์มันเร็วๆยังไงไม่รู้ ถ้าเสียงก็ขออภัยนะครับเพราะว่าเป็นหวัด ว้ามันกลับมาแล้วนี่แหละ โอเคนะ ไม่วับไปว่า ช่างแม่งนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลก เอาช่างแม่งนะครับเราจะมาเล่นแบบแจ็คผู้ฆ่ายักษ์แบบเบสิกกันก่อน อะไรวะเนี่ย ต้นไม้มาเพิ่ม คุณอานนท์ ก็จะมี run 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 and jump แล้วก็แจ็คเราจะมาเล่นแจ็คกันก่อน ไปกันเลย จำโอ้ย อุ้ย ไม่น่าเลย ไปแล้วไปแล้วเนี่ย อะไรเนี่ยวงจร ไปแล้ว ขออภัยในความแหลก แหลก แหลกนะครับ อุ้ยผ่าน ผ่านผ่าน อภัยในความแหลกอย่างยิ่งนะครับ เวลาไม่อัดแล้วแม่งไม่แหลกปกติแล้วมั้งนะครับ อุ้ย ขวาและซ้ายดี ซ้าย แม่งเอ้ยโคตรดีเลย อุ้ย แม็ก เราคือแจ็ค นี่ต้องค่อยไป คือแจ็ค ผู้ฆ่าอะไรวะ ผู้ฆ่ายักษ์เล็กยักษ์เล็ก โอ้ย ไปวิ่งวะปึ๊บ เนี่ย เอ๊ะ ทำเพื่อใครครับ มาเราจะมาเล่นอีกด่านหนึ่ง เราจะมาเล่น Run and Jump ก็จะหก เดี๋ยวปรับเป็นเช้า ไปกันเลย รอ แอะ ไม่ขึ้น เฟล นี่ละมั้ง หว่าแล้ว ไป นี่แหละ นี่ ไปกันเลย ไปกันเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ยเฟลบ่อย ก็ นี่ ไปกันต่อ นี่เราต้องไปถึงเส้นชัยได้ โอ้โห หนัก ให้ถึง ไปถึง เยอะอ่อย โอ้ย เย่ เย่ ครับ ส่วนไอ้อีกรันเนี่ย ก็วิ่งธรรมดาแหละนะครับ โอเคครับ เราจะมาดูที่ฟาร์ม ยังกดไม่ได้อีก นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย